ครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียหลงนะครับ อ่าวันนี้อาจารย์จะมาแนะนำการเล่นนะครับ การแจกไพ่ใบสองนะครับ หรือเราเรียกว่าการย่นไพ่นะครับ ง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเรา ต้องการเลขนี้นะครับ เราเห็นเลขนี้แล้ว เราอยากได้นะครับ เราก็โยนใบใบที่สองออกไปนะครับ โดยที่เขาไม่รู้นะครับ เห็นไหมครับ ใบนี้ก็ยังอยู่ครับ เห็นไหมครับ อ่า ดูใหม่นะครับ สมมุติว่าเราต้องการเลขนี้นะครับ ให้ดูครับใบเดียวนะครับ เออเราวางไว้ข้างบน เวลาเราโยนโยนให้ลูกค้า เห็นไหมครับ เราเรียกว่าการย่นไพ่นะครับ หรือว่าหรือว่าการแจกไพ่ใบสองมือเดียวครับ เห็นไหมครับ อ่าเอาไปครับ อ่า เห็นไหมครับ ยังอยู่ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูการแนะนำนะครับ การเฉลยว่า เขาทำได้ยังไงครับ ดูนะครับ สมมุติว่าเรารู้ใบนี้แล้วเลขอะไร เราต้องการ เห็นไหมครับ เราก็ ล็อกนิ้วก้อยไว้ก่อนครับ เห็นไหมครับ เวลาเล่นนะครับ เราเห็นใบนี้เราต้องการครับเราก็ล็อกนิ้วก้อยไว้แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ล็อกไว้ใบที่สองเสร็จปุ๊บ ตอนนี้เป็นสองใบครับ เห็นไหมครับ เราก็ ด้านหน้านะครับ มองแบบนี้ เราคีบไพ่ออกมา ให้ดูเหมือนใบเดียวครับ เห็นไหมครับ จริงๆแล้วเป็นสองใบนะครับ แต่เราคีบออกมาเป็นใบเดียวครับ กดหัวมุมไพ่นะครับ เห็นไหมครับ กดกดหัวมุมไพ่ด้านนี้นะครับ มันจะออกมาสองใบครับ แต่ดูเหมือนใบเดียวครับเห็น เสร็จแล้วเราก็โยนไปครับ โยนไปดูช้าๆนะครับ โยนไป พร้อมกับ เอามือเก็บใบบนเก็บมาครับ ใบบนก็ยังอยู่ครับ เห็นไหมครับ วิธีเตรียมนะครับ ล็อก เสร็จแล้วมีสองใบครับ เอาหัวแม่มือดัน เสร็จแล้วเราก็โยนไปให้ลูกค้า โยนมือเดียวครับเราก็เก็บใบบนเก็บไว้นะครับดูนะ ล็อกนิ้วก้อย ใบบน คีบมาสองใบ โยนใบสอง ใบนี้เก็บไว้ หรือว่าเราจะหงายก็ได้ครับเห็นไหมครับสมมติเลขสิบนะครับเราล็อกมันเตรียมตัวครับ อย่างนี้ครับ ปิ้นมาสองใบ เราก็ หงายทิ้งแบบนี้ครับ เห็นไหมครับแบบหงายก็ได้ครับล็อกมาสองใบครับล็อกมาหนึ่งใบอย่างนี้ครับ เรา ใช้หัวแม่มือดันออกมาสองใบแต่ปุ๊บหงายพลิกหงายไพ่ออก พร้อมกับ เห็นไหมครับ ใบบนก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ การแจกไพ่ใบสองนะครับ ล็อก สองสองใบขี้ใบเดียว โยนออกปุ๊บ เห็นไหมครับล็อก ขี้ออกมาสองใบหงาย ใบนี้ก็อยู่เหมือนเดิมครับ ลองซ้อมดูนะครับ ดีมากครับเป็นการแจกไพ่ใบสองมือเดียวครับจากเฮียหลงครับ แล้ว ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับครับสวัสดีครับ